มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนะก็ทำก็ทำแต่ไม่เคยสว่างเป็นเพราะเธอเขาปีเปล่า นั่นเบอร์เธอสักทีเปล่า อย่าทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้ใช่ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า อาว่าจน ขอถามได้ไหมผิดอะไรโว้ย เธอบอกแป๊บแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำไม่เคยสว่างเป็นเพราะรักก็เปลี่ยนเปล่าแต่เป็นเพราะเธอสักทีเปล่า อย่าทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมไม่โสดอีกแล้วได้ปะ บ๊ายบาย
โอ้โอ้ โอ้โอ้
อากิโยฟโด
ถ้าได้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้มารักกับหนูไม่ไม่ไหวหนูไม่มีมนต์พิเศษแต่หนูมีเพียงหัวใจ